ลม ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากครับ พักแล้วกันนะฮะพรุ่งนี้เรายังมีวันหนึ่งนะฮะเรามาทั้งทีเราไม่เสียเวลานะฮะแล้วก็ขอบคุณสำหรับกระทรวงวัฒนธรรมจริงๆครับพรุ่งนี้ ไปพบกับน้องมีนาได้ที่หอศิลป์ราชดำเนินที่เวลา 18 นาฬิกานะฮะถึงประมาณทุ่มครึ่งนะฮะเราจะไปพบกันที่นั่นนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะฮะสวัสดีและขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งด้วยนะคะ
ครับลุกไป
โอ้โหสุดยอดมากๆเลย
มีความสามารถมากๆเลย
เยาวชนของเรา
ตอนนี้ฉันกับคุณจออายุเท่านี้ยังกระโดดยางอยู่เลยนะคะ อันนี้น้องตีกลองเป็นฉากๆเลยนะคะ
ใช
นี่คือค่วามสามารถของเด็กไทยจริงๆนะคะไป
ใช่แล้วค่ะ
คว้ารางวัลจากประเทศสหรัฐอเมริกามาเรียบร้อยแล้วด้วย แล้วก็เมื่อสักครู่นี้คุณพ่อเกริ่นไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่จุใจเดี๋ยวพรุ่งนี้ตามไปพบกับน้องได้ที่หอศิลป์ราชดำเนินค่ะ
ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่าการแสดงของเรายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะวันนี้ค่ะเรานะคะเปิดเวทีกันด้วย บทเพลงความครึกครื้นคึกคักแล้วนะคะ